แผนการจัดการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 บทบาทหน้าที่ของงานนาฏศิลป์และการละคร เรื่อง นาฏยศัพท์และภาษาท่ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คุณครูสอน นายนันทวัฒน์เขตชมพู โรงเรียนบ้านห้วยหลาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สาระที่ 3 นาฏศิลป์ มาตรฐานการเรียนรู้สศลา 3.1 เข้าใจและแสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณ์ คุณค่านาฏศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดสศลา 3.1 ป 6/4 บรรยายความรู้สึกของตนเองที่มีต่องานนาฏศิลป์และการละครอย่างสร้างสรรค์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายความหมายความสำคัญของภาษาท่าในลักษณะต่างๆได้ 2. นักเรียนสามารถปฏิบัติภาษาท่าได้อย่างถูกต้อง 3. นักเรียนมีความตั้งใจในการฝึกปฏิบัติภาษาท่า
หนึ่งถีบหงายสองถีบคว่ำสามถีบส่งหลังสี่ตั้งวงบนห้าตั้งวงกลางหกตั้งวงล่างนักเรียนนั่งลงทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ อาทิตย์ที่แล้วพวกเธอที่ครูสอนไป สอนเรื่องอะไรลูกจำได้ไหมใครตอบได้ยกมือขึ้น
หนูขอตอบค่ะ การถีบและการตั้งวงค่ะ
ถูกต้องตบมือ ต่อไปนะ จากวิดีโอที่นักเรียนชมอาทิตย์ที่แล้ว ตัวละครสื่อสารกันด้วยวิธีใดลูก
หนูขอตอบค่ะ ใช้ภาษาท่านาฏศิลป์ในการสื่อสารค่ะ
ถูกต้องตบมือ เก่งมากเลยครูจะแจกใบงานก่อนเรียนนะลูกเอาเขียนลงไป เขียนลงไปลูก เอาไปข้างหลังลูกไปข้างหลังเขียนไปข้างหลังกับเพื่อนด้วยได้เอาทำเลยใครได้แล้วเขียนชื่อตัวเองเลขที่ชั้น เขียนลงไปลูกเขียนลงไป เอาเขียนแบบเงียบๆอย่าส่งเสียงดัง เขียนด้วยมือนะลูกหนึ่งท่าแนะนำตัวเอง อ่านดูลูกอ่านพร้อมกันเร็วๆอะไรอ่านดังๆเลย
เป็นการทำมือซ้ายตั้งวงหน้า แล้วบิดข้อมือเปลี่ยนเป็นถีบหัน
แล้วมี หันเข้า
เข้าหาตัวระหว่าง ขาเอว
หรือถีบหลัง
หรือถีบหลังก็ได้
ท่าอะไรท่าอะไร ดูอนุบาลทำอะไรลูกหรืออะไร ดูดีนะ จำไว้นะลูกจะได้ไปปฏิบัตินะจำไว้ท่าอะไรบ้าง จำไว้ดีๆนะมีท่าอะไรบ้างมีท่ารักท่าอะไร ท่าไปท่ามาท่าขั้นท่าเรียกมา ท่าโศกเศร้าเสียใจห่วงใยเอาดูดีนะดูหมดนะ เอานักเรียนดูใบงานที่ครูแจกให้เอานักเรียนดู ใบงานที่ครูแจกให้ใช่ตรงนี้แหละมีท่าอะไรบ้างแล้วใบงานนี้ครู มันจะเกี่ยวกับวิดีโอที่ครูจะเปิดให้เอานักเรียนดูนะดูวิดีโอด้วยว่ามีท่าอะไรบ้างดูนะลูกดูนะ มีท่าอะไรบ้างดูใบงานด้วยแล้วก็ดูวิดีโอด้วยมันจะตรงกันไหมดูนะ มีท่าอะไรลูกมันมีท่านะท่าแรกอะไรเมื่อกี้ เห็นไหมท่าอะไร นี่ใช่ดูนะ ดูวิดีโอไปด้วย นักเรียนดูภาพเร็วดูภาพเร็วภาษาท่ามีแบบไหนบ้าง ลุกขึ้นเลยทุกคนเลยภาษาท่าท่าแนะนำตัว แนะนำตัว ผู้หญิงทำอะไรลูก จีบส่งหลัง จีบส่งหลังก้าวซ้ายนะมันไม่เหมือนกับผู้ชายนะลูกตัวพระตัวนางไม่เหมือนกันผู้หญิงก้าวซ้าย จีบ นี่ลูกเอียงนี่เอียงซ้าย ไอเอตรงผู้ชายแบบนี้นะ ก้าวซ้ายข้างหน้า เอามือตรงนี้แล้วก็จีบตรงนี้เฉยๆก้าวหน้าไหมลูกก้าวข้างหน้าเฉยๆแบบนี้ เหยียบลงเลยใช่แบบนี้เลย ท่าขั้น ขั้นยังไง ก้าว ขวา จีบนี่จีบซ้ายไปข้างหน้าแบบนี้ ไม่ต้องจีบข้างหลังจีบตรงนี้อันนี้คือแบบนี้ลูก ติดกันไม่สีเลย ไม่ใช่จีบตรงนี้เอาจีบถ้าปฏิเสธทุกคนปฏิเสธแค่คำพูดใช่ไหมอันนี้คือเราจะมีท่าด้วยต่อไปครูจะให้นักเรียนทำด้วยตนเอง พูดถึงว่าเห็นเบิร์ม ให้นักเรียนทำลุกขึ้นทำหน้าท่าแรกเลย ทั้งชายและหญิง ท่ารักท่ารักอะไรลูกท่ารักทำยังไงรักแบบไหน ขาอยู่ยังไงก้าวยังไง ท่ารักนะลูก เอียงยังไงลูกเอียงยังไง นี่ท่ารักต่อไปท่าอายอายยังไง อายแบบไหน ถ้าอายนะ ท่าที่หนึ่งท่าอะไรลูกท่ารักรักยืนดูยืนให้ครูดูหน่อยสิซ้ายทับขวาซ้ายทับขวาเอียงยังไงลูกเอียงยังไงเอียงเอียงไปนู่นอีกลูก นั่นแหละ ผู้ชาย เอาขึ้นอีกลูกเอาขึ้นอีก เอียงนู่นสิเอียงนู่น ต่อไปท่าอะไรลูกท่าอายอายยังไงอาย จีบตรงหลังผู้หญิงอายยังไงอายยังไง ต่อไปท่าร้องไห้ ร้องไห้จีบ ร้องไห้นะลูก ได้ไหมแบบนี้ด้านซ้าย แบบนี้ครูจะมีเทคนิครำให้สวยงามอ่ะทุกคนยืนทุกคนเลย ยืนทุกคนลูกเอาเก็บไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อ้าวการจีบ การจีบยังไงเอามือออกมาก่อนจีบ เอานิ้วโป้ง กับนิ้วชี้ในข้อที่สองลูกตรงนี้เวลาจีบจีบให้สวยข้อที่สองลูกข้อที่สองพอเอามาพอกับโคตรศิลป์เห็นปะนิ้วโป้งมือสีมอเห็นไหม จีบ อาจีบส่งหน้า จีบหน้าก่อนจีบหงายก่อนจีบหงายจีบคว่ำ จีบส่งหลังสุดเลยลูกแขนตึงให้สุดเลยมาดูตั้งวงตั้งวงหน้าก่อนตั้งวงหน้าหนึ่งแขนตึงเลย วงหน้าระดับไหนระดับไหนตัวเอง วงหน้า วงบน ระดับศีรษะเห็นไหมเอาขึ้นแบบนี้ลูก มือออกอีก นั่นแหละ สองใช่ไหมต่อไปสามวงกลางระดับไหล่เห็นไหมระดับไหล่ของตัวเอง ต่อไป ตั้งวงล่างตั้งตรงไหนระดับชายพบตัวเองเห็นลูกเอาอยู่เรียนอันนี้ ครูจะแบ่งกลุ่มให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ3คน6กลุ่ม อ่ะแบ่งให้ลูกไปจับกลุ่มเลยกลุ่มละ3คน6กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็น4คนหันหน้ามาทางนี้ลูกหันหน้ามาทางนี้ได้กลุ่มแล้วนั่งลงนั่งลงได้กลุ่มแล้วนั่งลงหันหน้าหาครูเลยนั่งลงลง อ่ะจำได้ไหมท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3เป็นกลุ่มนะดูไว้หันหน้าเข้าหากันเลยลูกเข้าหากันเลย ใบงานของตัวเองอยู่ไหนเอาไปด้วยนะลูกเอาไปด้วยใบงานอยู่ไหนเอาไปด้วยเอาหันหน้ามาดูวิดีโอที่ครูจะเปิดให้ดูเอามันจะเป็นวิดีโอนี้ก็คือเกี่ยวกับท่ารักท่าอะไรทุกอย่างเลยหันหน้ามาลูกหันหน้ามาแม่ลูกท่าอะไรบ้างมีท่าอยู่ตรงนั้นหมดเลย ท่าไปท่ามาอันนี้ท่าตัวนาง ตัวนาง ดูท่าด้วยลูกดูท่าด้วยมันตรงกับท่าอะไรดูท่าด้วย อันนี้ท่าอะไรลูก ท่าท่านเห็นไหมเห็นท่าท่านไหมท่านี้ เห็นไหม เห็นไหมลูกเห็นไหม ท่าท่านแล้วใช่ไหมไอ้ท่าฉัน ฉันอะไร ฉันไป ฉันไปอะไรนี่ ลาอะไรนี่ มีอยู่นะ มันจะมีอยู่เห็นไหมลูก อ่ะพร้อมยังอ่ะทุกคนยืนขึ้น ยืนขึ้นนะลูกยืนขึ้น มี ท่าอะไรอยู่ตรงนี้บ้างทำเลยท่าหนึ่งอะไร ท่าหนึ่งอะไรดูนะอ่านด้วยแล้วก็ทำไปด้วยลูกทำเป็นกลุ่มหันหน้าเข้าหากลุ่มเลย เป็นกลุ่มตัวเองดูด้วยอ่านด้วยลูกปฏิบัติยังไงท่าไหนไม่ได้ บอกครูนะลูกท่าไหนไม่ได้ท่าจีบส่งหลังใช่ไหมจีบส่งหลังจีบส่งหลังไปเยอะๆเลย ใช่ตรงนั้นแหละเอาท่าอะไรลูกท่าหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งอะไรท่าอะไรลูกหนึ่งท่าอะไร ท่าไปท่าไปไปทำยังไงลูกไปทำยังไง ขายังไงแขนยังไงแขนซ้ายยังไงแขนขวายังไงเห็นไหมลูกเห็นไหมได้ไหม ได้ไหมลูก ได้ไหม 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 อ่ะ ทำลงไปทำครูจะให้ทำเป็นกลุ่ม กลุ่มละหนึ่งท่าเท่านั้นให้เลือกมาเลยให้เลือกมาหนึ่งท่าเท่านั้นนะลูกหนึ่งท่ากลุ่มละหนึ่งท่าเท่านั้น ท่านี้อะไร อ่ะ
น่ารักครับ
เอาแล้วแต่จะไม่ซ้ำกันนะลูกไม่ซ้ำกัน ลุกขึ้นไปลูกท่ารักทำยืนเลยยืนเลย ท่ารัก ท่ารักทำยังไงเอายืนยืนยืนเอาสามสี่อ่ะท่ารักทำไงขาต้องไปยืดกันนะลูกขาทางไหนซ้ายหรือขวาเอียงทางไหนลูกเอียงทางไหนไปกลุ่มที่สี่ท่าอะไรลูกท่าอะไร
ท่ารัก ค่ะ
ท่าอะไรลูก
ดีใจค่ะ
ท่าดีใจเห็นบอกเขาดีใจเห็นบอกแต่พอไม่ได้ส่งเสาเสียใจลูกฉันก็อะไรนี้ต้องดีใจนี้เดี๋ยวเอาต่อไปให้ใจทำยังไงลูกทำยังไงถ้าดีใจ จีบยังไงจีบตรงนี้ระหว่าง ศีรษะตัวเอง มือขวายังไงขวาจีบซ้ายยังไงจีบตรงนั้นใช่ไหม ซ้ายยังไงลูกมีท่ายังไงบ้างมีตัวพระตัวนางนะเวลา อายยังไง ตัวพระ จะทำยังไง ยังไงลูกยังไงเพื่อนอ่านดูเพื่อนอ่านดูให้เพื่อนด้วยลูกให้กลุ่มสี่ด้วยเร็วๆ
เป็นการใช้มือซ้ายถีบ
เอาดังๆ
หักข้อมือให้ปลายนิ้วชี้และหัวแม่มือหันเข้าหาใบหน้า
ซ้ายแล้วลูกซ้าย
ให้อยู่ตรงกับปาก
โอเค เวลาตัวพระจะเอามือตรงนี้นะ ตัวพระนะตัวนางจะจีบส่งหลัง ถูกไหม ถูกไหมลูกถูกไหม ถูกไหมถ้าไม่ถูก แนะนำเพื่อนทำยังไงอ่ะวิธีแนะนำก็คือมือซ้ายยังไงก้าวขาไหนลูกก้าวขาไหนขาซ้ายขาซ้ายใช่ไหมซ้ายหรือขวา ซ้ายโอเคต้องแตะทำด้วยนะลูกโอเคตรงนั้นเนี่ยจีบตรงหลังจีบยังไงจีบสบายยังไงลูกนี่ มือขวาจีบส่งไปหลังเลยเอาไปไกลเลยลูกเอาไปไกลเลย นั่นแหละเดี๋ยวบอกว่าอีกเดี๋ยวบอกว่าอีก มาสิต่ำนั่นของเพลิน โอเค ถูกไหมลูก ถูกไหม ถูกต้องตบมือ ก็มาลูกเข้ามาเลย เอาต่อไปครูจะให้ทำใบงาน หลังเรียนต่อไปนักเรียนเอาเขียนลงไป เขียนลงไปนะ มีกี่หัวข้อทำลงไปเลยมันอยู่ในทั้งหมดเลยใบกิจกรรมให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้เห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นไหมลูก เอาเขียนลงไปความหมายของภาษาท่า เอาต่อไปคือใบกิจกรรมที่หนึ่งให้นักเรียนอธิบายภาษาท่าเห็นไหมลูกภาษาท่าท่าไปท่าดีใจท่ารักท่าอายเขียนลงไปท่าอย่างนี้ก็คือการปฏิบัติยังไงเราเขียนลงไปเลย เขียนลงไปให้เสร็จเลยนะ ในท้ายชั่วโมง ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นลูกโอเคส่งมาด้านหน้าเลยส่งมาด้านหน้าเลยให้เพื่อนเก็บ เรียบร้อย ส่งมาเลยลูกส่งมาเลย ส่งมาเลย เสร็จแล้วส่งขึ้นมาลูกส่งขึ้นมาส่งขึ้นมาโอเคครบหรือยังครบหมดแล้วใช่ไหมต่อไปภาพนี้มีแค่นี้นะลูกหัวหน้าบอกยังไงต่อลูกยังไง
1 ถีบหงาย 2 ถีบคว่ำ
ดังๆ แล้วเรียนมาเลย
3 ถีบส่งหลัง
อีกอะไรอีกต่อไปอะไร
4 ตั้งวงบน
วงวน
5 ตั้งวงกลาง
ตั้งวงกลาง
6 ตั้งวงล่าง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอขอบคุณทีม EPLC ทุกท่านนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ